เป็นตราช่วยเป็นดีเจให้ทีเป็นตรา เป็นดีเจให้เธอเป็นตรา ถ้ายังใจไม่อยู่แล้ว
ก็พอพูดถึงปุ๊บก็รู้เลยว่าสถานที่ที่มามันต้องใหญ่มาก ได้ความรู้สึกว่า Big Mountain จริงๆ เพราะอยู่ท่ามกลางภูเขา แล้วเวทีที่เราเล่นก็คือ เนียนไปกับภูเขามาก
ที่รั้งมันไว้ทำไม คุยเรื่องกันได้จะกับใครก็แสนจะสบายให้เขาเป็นแลกไกลมันก็ไม่เห็นเป็นอะไรพอไปตัวเองแล้วมันก็จะเห็นเรื่องรายว่าหัวใจมันเอาไปต่อให้ใครไม่เป็นไร
การอาบน้ำนอน ใครเป็นที่เขาเป็นดีไซเนอร์ของงานนี้ครับ Say hi. Hi hi เป็นคนดีไซน์ตัว tower นี้ด้วยฮะ ตอนนี้ก็เป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งคือเขาเรียกว่าเป็นบ้านบน tower ครับ ก็เป็นความสนุกของดีไซเนอร์ครับ ผมคุยกับเขาว่าเขาทำไมต้องเอาบ้านมาอยู่บนนี้ เพราะว่าจริงๆโครงสร้างมันคนละอย่างกัน เขาบอกเออมันเป็นความเขาเรียกว่า ความสนุกของเขาครับ เหมือนกับคนดูขึ้นมาบนนี้ก็เอ้ย relax ให้มีแบบมีกิมมิคบนนี้บ้างผมว่าไม่ควรพลาดที่ขึ้นมาบนนี้ครับเพราะว่ามันจะเห็นวิวทั้งหมด อากาศก็ดีครับ ถ้าไม่กลัวความสูงนะ ขอแนะนำเลยเชิญ
ตลอดเส้นทาง เพียงไปหา สิ่งจริง
มีต้นไม้ด้วย
การให้ ฟรี ไม่หวังได้ตอบแทน
ตอนแรกที่คิดว่ามีเทศกาลดนตรีแบบนี้พี่ มองภาพว่าไงว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
ก็มองจริงๆมองไว้แบบนี้นะแต่ แอบคิดเล็กๆว่าเขาจะทำได้ขนาดนี้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกอย่างมันใช้ความตั้งใจมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบเวทีอย่างที่เห็นนะฮะหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ผมเชื่อว่าเงินอย่างเดียวสร้างไม่ได้ต้องมีความตั้งใจเยอะๆแล้วก็วันนี้สรรเสริญเลยกับคนทำทั้งปาเต้นแล้วก็ทั้งทีมงานทุกคนเลยฮะว่าทำได้สุดยอดมาก
ก็ อันนี้เป็นส่วนของสี่แยกคอกวัวนะคะ ก็จะมีศิลปินหลายท่านเข้ามาร่วมกันวาด ลงบนเหมือนเป็นคัทเอาท์ไม้ที่เป็นวัวนะคะ แล้วก็แต่ละคนก็จะคิดคอนเซปต์ที่เชื่อมโยงหรือว่า พูดถึงหรือว่าเป็นแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะคะ ว่าจะวาดอะไรลงไป
วาดคนดูใครมายืนดูก็วาดหมดให้พอเต็มก็เลิก เป็นลายวัว อีกเรื่องก็คือเรื่องของการดูแล้วเกิดมีการทะเลาะวิวาทเลยครับ เราก็กังวลเหมือนกันว่าเราจะสามารถดูแล ได้มากแค่ไหน เนื่องจากเมื่อคืนนี้เราตรงเวทีฟอเรสก็คนจำนวนมาก เป็นวงที่ดังๆทั้งนั้น เราก็ยังกังวลว่ามันจะต้องมีเหตุแน่นอน แต่ก็ไม่มีครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ก็ยังลุ้นคืนนี้คืนครับ